จิตเฮามันบ่มีพลัง ต้องสร้างพลังขึ้นมา พลังพุทโธ จิตมันส่งออกหลาย มันแซ่ แซ่ข้างนอกหลาย ดึง ดึงเข้ามา มรรคผลนิพพานบ่ได้อยู่ในหัวครูบาอาจารย์เด้อ อย่าไปมองหัวเพิ่น บ่ได้หัวอยู่ในหัวหมู่ บ่ได้อยู่นำหัวพระ บ่ได้อยู่ในหัวเณร บ่ได้อยู่ในหัวโยม มรรคผลนิพพานก็บ่ได้อยู่นำหัวหมา มันอยู่ในหัวใจ กิเลสมันก็เกิดในหัวใจ มันออกมาจากใจ จะแก้มันก็แก้ที่ใจ พระพุทธเจ้าแก้ที่ใจ มันเกิดที่ใจ กิเลสเกิดที่ใจ ความ เศร้าหมอง ความผ่องใส เป็นที่ใจหมด ถ้าแก้ใจได้แล้วก็แก้ มันก็จบนะ จิตส่งออกไปเกาะสิ่งไหนก็ตาม ครูบาอาจารย์ก็ตาม หมู่ก็ตาม อะไรก็แล้วแต่ มันเป็นของเกิดดับหมด เรา เราต้องอบรมมันทัน โอ้ย ภาษาของเกิดของดับ นะ ต้องน้อมลงกรรมของใครของมัน นะ อาศัยเหล่านั้นเป็นครูก็ได้ แต่ถ้าภาวนายังไม่ ไม่เป็นเนี่ย มันเครื่องทั้งนั้นแหละ แต่ภาวนาเป็น มัน มัน มันรอให้ดู รอให้มันมากระทบเลย มาตั้งท่าเลย มันเตะ เตะมวย มันนักมวย เตะมากกว่าเตะขึ้น มึงเตะมากกว่าเตะขึ้นอยู่นั่นแหละ สลับไปสลับมา บ่เตะขึ้นบัดนี้ บ่แม่นจังหวะเขาเตะมาเด้ บัดนี้เตะอย่างเดียวเลยบัดนี้ อนิจจังเดินตลอดเลย ทุกขังอนัตตาเนี่ย เดินลง มองเห็นปั๊บ เดินลงอนัตตา นอนปั๊บ มอง มองเห็นเป็นธาตุสี่ มองเห็นปั๊บ รู้ทันปั๊บ มองเป็นธาตุสี่นี่ เตะมันอย่างเดียว บ่ปล่อยให้มันเตะ บ่ปล่อยให้กิเลสมันเกิด เนี่ย ก็ต้องผ่านการอบรมตั้งสลับเตะก่อน แรกๆโดนมันเตะอย่างเดียว สะบักสะบอมกว่าจะรู้ทัน อ้าว ลุกมาเอาคืน เอาอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นแหละ เป็นตัวเตะ หรือเป็นตัวพิจารณา หรือเรียกว่าธรรม ธรรมาวุธ ธรรมะเป็นอาวุธ อาจจะอาวุธอะไรล่ะ ที่จะมาแก้จิตได้ อนิจจังนั่นแหละ ทุกขังนั่นแหละ อนัตตานั่นแหละ มองเห็นสิ่งต่างๆไม่เที่ยง นะ มันต้องฝืนนะ มันต้องฝืน ฝืนที่จะคิด จิตนี้มัน พุทธเจ้าว่าจิตนี้มันเคยชินกับกิเลส อบรมบ่มมานาน เราจะฝืนออกจากมันเนี่ยมันจะยากนะ ทุกข์ แต่ทุกข์แบบนี้ก็เป็นทุกข์ที่ฝืน ก็เป็นทุกข์เพื่อสิ้นทุกข์ ถ้าไม่อยากสิ้น ไม่ฝืนก็ไม่สิ้นทุกข์ เกียรติเกิดตายตายเกิด ถ้าสลดสังเวชการเวียนว่ายตายเกิด ต้องแก้ที่ยังไงก็ต้องฝืน เหมือนเราอยากได้แชมป์นะ นักมวยแชมป์โลกมันได้เงินเยอะนี่ใช่ไหมได้ชื่อเสียงด้วย อยากได้เงินเยอะได้ชื่อเสียงแต่อยากได้แชมป์แต่ขี้เกียจซ้อมอ่ะขี้เกียจเตะขี้เกียจฝึกอ่ะ นะ จิตนี้อยากออกจากกิเลสได้แต่ขี้เกียจฝึกหนทางที่จะแก้กิเลส หนทางแก้กิเลสก็ใช่ไหมล่ะศีลสมาธิปัญญาปัญญาคือตัวไหนก็ตัวอนิจจังนั่นแหละ น้อมคิดน้อมพิจารณา นะ อยากได้มรรคผลนิพพาน นะแต่ไม่พิไม่คิดไม่พิจารณานะพุทธเจ้าว่าปัจจุบัน ใครก็ตามได้อบรมกาย นะผมขนเล็บฟันหนังนะอบรมกาย หรือบางบางทีบางครั้งพุทธเจ้าก็ นะ พิจารณาอนิจจสัญญา อนิจจังน้อมสิ่งต่างๆลงอนิจจังบางทีพระเจ้าก็พระเจ้าก็ตรัสว่า ทุกขสัญญานะพิจารณาว่าทุกอย่างมันเป็นทุกข์มันก็เบื่อหน่ายในทุกข์ ถ้าพิจารณาเห็นว่าเป็นอนิจจังหมดแล้วมันก็เบื่อหน่ายมันก็คลายจนกระทั่ง มันแก้นิอนิจจังไม่ได้มันแก้ไม่ได้มันก็ถอน ไปยึดอะไรไปหลงอะไรไปเกลียดอะไรไปโกรธอะไรกับอนิจจังอย่างเงี้ย มันเห็นทุกขังมันก้อนทุกข์ทั้งนั้นเลย ถ้าสามารถมองเห็นเนี่ยเห็นกระทั่งต้นเสาเป็นทุกข์เห็นกระทั่งกระเบื้องเป็นทุกข์ มองเห็นไหมล่ะกระเบื้องเป็นทุกข์มันมองไม่เห็นนะถ้าจิตไม่ละเอียดเนี่ยจิตละเอียดนู่นจะเห็น นี่อย่าว่าแต่ทุกข์ที่บีบคั้นตัวเราเลย มันมองเห็นสิ่งนิ่งๆอยู่เนี่ยเป็นทุกข์หมดเลย ทำไมถึงว่าทุกข์มันเป็นทุกข์ในไตรลักษณ์ไงไตรลักษณ์บีบคั้นมันอยู่ไง เนี่ยไตรลักษณ์บีบคั้นมัน เรียกว่าทุกข์ในไตรลักษณ์ เรามองให้เห็นนะมันเป็นไตรลักษณ์นะไตรลักษณ์บีบคั้นมันอยู่มันเป็นทุกข์มันจะต้องเสื่อมมันต้องสลายสิ่งใดที่ต้องเสื่อมต้องสลายสิ่งนั้นเป็นทุกข์ เพราะความเสื่อมสลายบีบคั้นมัน เนี่ยเห็นไหม พวกเราเห็นแต่ทุกข์เวลา มีปัญหาเกิดขึ้นให้ให้เราเกิดปัญหาทุกข์มันมองไม่เห็นสิ่งต่างๆเป็นทุกข์หมด ถ้ามองเห็นสิ่งต่างๆเป็นทุกข์หมด นั่นปัญญามันเริ่มแจ้งแล้ว โอ้มันทุกข์ทั้งหมดเลยทุกอย่างถูกบีบคั้นด้วยด้วยอนิจจังด้วยไตรไตรลักษณ์หนีกฎไตรลักษณ์ไม่ได้แสดงว่าไตรลักษณ์บีบคั้นนี่แหละคือทุกข์เรียกว่าทุกข์ในไตรลักษณ์ นั่น ถ้าจะมองเห็นแจ้งนะแจ้งทุกข์หรือแจ้งทุกข์ นะร่างกายนี่ก็เหมือนกันมันเป็นทุกข์มีไตรลักษณ์บีบคั้นมันอยู่ อนัตตาคือความ ความไม่มีตัวไม่มีตนต้องดับไปต้องสิ้นไปต้องสลายไปทุกอย่างจะสิ้นสลายหมด นี่แม้แต่โลกพระเจ้า ภิกษุทั้งหลายบางครั้งบางกาล นานนักหนาเนิ่นนานไปนักหนา ดวงอาทิตย์จะปรากฏในโลกนี้สองดวง เมื่อดวงอาทิตย์ปรากฏใน ในโลกนี้สองดวง มันจะไม่มีกลางคืนมีแต่กลางวันดวงอาทิตย์ค่อนไม่มีแต่ ดวงอาทิตย์ดวงหนึ่งพบค่ำแล้วดวงหนึ่งโผล่เลย โลกนี้จึงเร่าร้อน ฤดูกาลไม่มีฤดูฝนไม่มีเพราะมันร้อนมันเผาตลอด ต้นไม้ก็เหือดแห้งหนองสระในน้ำหนองใหญ่หนองเล็กแห้งหมดปลาสัตว์บกตายหมด มนุษย์ไม่มีอาหารการกินแล้ง น่าต้อง เข็นฆ่าทำลายซึ่งกันและกันตั้งแต่เริ่มแล้งปีหกเจ็ดปีนี่แล้งเจ็ดปีติดต่อกันนี่ ทั่วโลกนี่มันจะมีข้าวกินเจ็ดปีไหมล่ะ ฮะปลูกปีนี้กินได้ถึงเจ็ดปีไหม ฮะ ตาพากินได้ไหมเจ็ดปีอ่ะ ไม่ถึงใช่ไหมถ้าแล้งเจ็ดปีคนในโลกไม่เหลือนะ ถ้าแล้งหมดทั้งโลกนะ นี่พระเจ้าตัดไว้นะ เพิ่นตัดไว้ถึงเรื่องการสลายของโลก อืมเรื่องการสลายของโลก เห็นไหม หลังจากนั้นไปนี่ นานไปดวงอาทิตย์วนอยู่ในวนรอบโลกวนไปวนมาวนไปวนมาวนไปวนมาอยู่เงี้ย นานเข้านานเข้าปรากฏดวงที่สาม โอ้ขนาดดวงเดียวมันยังร้อนขนาดนี้ ฮะ
สามดวงอยู่
<laughs> ยายย่องมีไม่แมนบ่ล่ะเอาไม่แมนมันลงมาแน่นอนเตะเว้น แมนบางมงแมนได้แมนมันลงมาแน่ ฮะมันเฮ็ดเวียกดีแท้คือเว้นแม่นบ่แต่สองหน่วยเป็นยังไงบัดนี้ ฮะ คิดว่าสิอยู่ได้บ่ อ่า เห็นไหมหน่วยที่ลูกที่สามปรากฏขึ้น ต้นไม้ที่ยืนตายแห้งเป็นสีน้ำตาล มนุษย์ตายหมดแล้วนะสัตว์ในบกตายหมดเหลือแต่สัตว์ในน้ำคือน้องมหาสมุทร เข้าใจบ่ ปลาสิรอด จีตายหลังมูเด้ มนุษย์นี่ไปก่อนมูเลยในโลกเลย สัตว์บกก็ตายเบิดอยู่ด้วยนี่ กบเขียดอึ่งอ่างดินแห้งแตกและแห้งบ่มีแนวกินฝนบ่ตก หมดแมลงตายหมดสัตว์บกนี่ตายก่อน อยู่ในบกบนบก ไปฝึกอยู่ในน้ำเด้อ ไปฝึกมนต์อยู่ในน้ำเนี่ย <laughs> อยากรอด อ่า ปลานี่จะรอดเพราะทะเลเนี่ยมันมหาสมุทรน้ำมันเยอะมันจะแห้งช้ากว่า ใช่เข้าใจไหม เนี่ยหลังจาก ดวงที่สามปรากฏขึ้น น้ำบนบกนี่แม้เขื่อนใหญ่ๆพวกนี้มันเหือดแห้งตั้งแต่นั้นมันวนไปวนมาอย่างเงี้ย น้ำมหาสมุทรเริ่มขอดลงขอดลงขอดลงได้ป่ะเนี่ย เริ่มแห้งขอดไปเรื่อยความเข้มข้นของน้ำของเกลือก็จะเข้มบัดเนี่ย ปลาที่อดทนความเข้มข้นของแม่ก็เริ่มตาย ลอยตายกันเป็นเบื่อปลาที่มันพอทนได้ก็กินปลาที่ตายด้วยกันนั่นแหละพอรอดชีวิตไปได้ ดวงอาทิตย์ดวงที่สี่ปรากฏขึ้น ต้นไม้นี่จากที่เป็นสีน้ำตาลจะกลายเป็นถ่านได้คือจังเขาเอา เอาความร้อนเข้าไปอบในเตาน่ะ เห็นปะอบไปเรื่อยอบไปเรื่อยมันเป็นถ่านไปดิ ต้นไม้เนี่ยเป็นตอสีดำ ต้นไม้เป็นตอสีดำเป็นถ่านหมดเลยแต่ยังไม่ติดไฟนะ ยังไม่ติดไฟ นานเข้านานเข้า ดวงอาทิตย์ดวงที่ห้าปรากฏขึ้น น้ำในมหาสมุทร น้ำมหาสมุทรเริ่มเหือดแห้ง บางจุดเหลือเพียงแค่ครึ่งเข่า บางจุดเหลือเพียงแค่ตาตุ่ม บางจุดเพียงแค่เอาตีนเหยียบแล้วปิ่มๆครึ่งเท้า เห็นไหม เหนือแล้วนิดหน่อย ปลาในตายแทบหมดแล้ว เหลือแต่ปลาชนิดชนิดหนึ่งเรียกปลาอานนท์เมื่อเจ้าปลาอานนท์ เป็นปลาที่ใหญ่ที่สุด มันไม่ค่อยเคลื่อนไหวนะนานๆจะเคลื่อนไหวทีหนึ่งถ้ามันเคลื่อนไหวทีหนึ่งจะเกิดคลื่นใหญ่ ถ้าในโลกนี้ ถ้ามันเคลื่อนไหวทีหนึ่งจะเกิดแผ่นดินไหว เนี่ยพระเจ้าว่าปลาอานนท์ไปดูนะ มันจะเกิดแผ่นดินไหว เกิดคลื่นใหญ่เป็นคลื่นสึนามิเกิดขึ้นเกิดภัยพิบัติมันจะกระดิกตัวช้ามากกระติกตัวเบามากคนจะดู แม้จะไปดูก็มองไม่เห็นว่ามันเป็นปลานะ อ่ามันผิวของมันนี่ มันมีขี้โคลนเกาะอยู่ เขาจะบอกขี้โคลนเกาะอยู่ปะการังเกาะอยู่ มันไม่ค่อยเคลื่อนไหว นี่ปลาอานนท์ นะปลาชนิดนี้ใหญ่ที่สุดในมหาสมุทรแต่วิทยาศาสตร์ยังไม่เห็นนะ แต่พระเจ้าตรัสไว้อยู่นะ นั่น ปลาตัวนี้มันตายเมื่อไหร่เนี่ยไขมันมันจะละลาย ไขมันมันละลายปุ๊บนี่ติดไฟลุกวุบในมหาสมุทรนี่ ลุก หลังจากนั้นเนี่ย ดวงอาทิตย์ดวงที่หกปรากฏขึ้น ต้นไม้นี่ ติดไฟป่ะนี่ ทานเป็นไฟป่ะนี่ ใครจะบอก ติดไฟเบิดต้นไม้ต้นไหลเป็นไฟเบิดแล้วก็กลายเป็นขี้เถ้า เหลือแต่ขี้เถ้า ใครจะบอก ดวงที่หกเกิดขึ้นนี้ มหาสมุทรแห้งหมดเลย แห้งหมด แห้งจนไม่มีน้ำชุ่มเหลืออยู่เลย แล้วนานเข้านานเข้าดวงอาทิตย์หกดวงวนวนอยู่นะวนในโลกดินนี่เป็นขี้เถ้าซุยป่ะนี่ คือจะเขาเอาไม้อยู่ขี้เถ้าซุยนะเขาจะบอก ดินนี้เป็นขี้เถ้าซุยหมดเลยนะทั้งผิวโลกเป็นขี้เถ้าซุย ดวงอาทิตย์ดวงที่เจ็ดปรากฏขึ้น เสือบาโลกนี่ กลายเป็นลาวาเบิดเลย ใต้มหาสมุทรดินนี่ถ้าถูกความร้อนหนักเข้าหนักเข้าเนี่ยดินหินเหลวเด้ ภูเขาไฟเนี่ยดินเหลวได้พุ่งขึ้นมาหินเหลวได้เข้าใจไหม ดินเหลวได้หินเหลวได้ผิวโลกนี่เหลวเลยบาดเนี่ย ดวงอาทิตย์เจ็ดดวงนี่โลกเหลวเลย หลังจากนั้นเกิดภัยพิบัติเกิดพายุพายุเขาเรียกพายุบรรลัยกับพายุใหญ่ เพราะว่าอากาศมันจะแปรปรวนอย่างรุนแรง จะเกิดพายุเขาเรียกว่าพายุทำลายกับ นี่เห็นไหม ช่วงที่ทำให้เกิดสุญญากาศลมพายุใหญ่เป็นพายุมหากัป วิทยาศาสตร์เขาส่องกล้องไปเห็น มันจะเกิดแสงสว่างมหึมาเกิดขึ้นแตกโลกนี้แตกกระจุยเลยเด้แตกกระจุย แล้วก็เศษดินนี่กระจุยไปทั่วในอวกาศแสงสว่างมหาศาลปรากฏขึ้นแล้วโลกจะสลายไป นักวิทยาศาสตร์เขาก็ส่องกล้องไปเห็น เขาว่าแสงแห่งพาโนมา มันเป็นแสงแตกตัวของจักรวาลที่อยู่อันไกลโพ้นเขาเห็นหลายแสงนะ นี่แต่พระเจ้าเพิ่นตัดไว้แล้วนะเรื่องเรื่องการแตกตัวของของโลกการระเบิดของโลก เข้าใจไหม นั่นแต่เขาว่าเขาว่าพาโนมามันเป็นแสงแสงสว่างแห่งการแตกตัวของจักรวาล แต่พระเจ้าตัดไว้แล้วนะ โลกของเราเนี่ย แต่พระเจ้าตัดไว้อย่างนี้ไม่ไม่ได้ตัดไว้เพื่อให้เกิดความกลัว พระเจ้าบอกว่า ภิกษุทั้งหลายที่พูดให้ฟังนี้ น้ำในมหาสมุทรมีปริมาณมาก มหาศาลยิ่งใหญ่ขนาดนั้น ยังมีความเสื่อมเป็นธรรมดา ยังมีความเสื่อมมีความอันตรธานสูญสลายสิ้นไปเป็นธรรมดา สิ้นไหมที่ว่าให้ฟังเนี่ยสิ้นไหม ไม่เหลือเลยน้ำเนาะ แล้วน้ำในร่างกายของเธอน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำมูกน้ำลายที่อยู่ในร่างกายเธอนิดหน่อย จะไม่สิ้นไปได้อย่างไร เมื่อน้ำในมหาสมุทรมากมายมหาศาลยึดไว้ว่าเป็นตัวเป็นตนของใครก็ไม่ได้ของชาวโลกก็ไม่ได้ แล้วน้ำในร่างกายของเธอนิดหน่อยเธอจะยึดว่าเป็นของเธอได้อย่างไร เห็นไหม ภิกษุทั้งหลาย ที่กล่าวมานี้นี่พื้นแผ่นดินปฐพีเมื่อมันหลอมเหลวเรียบร้อยเนี่ย แล้วมันถึงเวลานะพายุกับพัดตีกระจุย แตกกระเจิง กลายเป็นเม็ดในห้วงอวกาศ เห็นไหมเวลาโลกประกอบตัวใหม่นี่ดาว ดาวตกมัน เม็ดดินที่ยังค้างอยู่ในมันดาวตกวิดวิดวิดลงมาอยู่เนี่ยมันมาสะสมอยู่เข้าใจไหมมันยังมาไม่หมดยังสะสมไม่หมดนะ นั่น ดินนี้ยังแตกกระจายเป็นธรรมดา ไม่เหลือ เมื่อนานไปมันไม่เหลือ แล้วในร่างกายของเธอที่ธาตุดินเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นเอ็นเป็นกระดูกที่ประกอบเป็นธาตุดินเนี่ย มันจะไม่สลายได้ยังไง มันจะมันจะเที่ยงอยู่ได้ยังไงแม้แต่โลกนี้ยังไม่เที่ยงเลยใช่ไหม เนี่ยพระเจ้าว่าถ้ารู้กายไม่เที่ยงรู้โลกไม่เที่ยงโลกก็ไม่เที่ยงกายนี่ก็ไม่เที่ยง แต่ว่าร่างกายของมนุษย์ที่มาเกิดในโลกก้อนก้อนหนึ่งกว่าโลกจะแตกดับไปเนี่ยมันเกิดหลายครั้งกว่าโลกแค่นั้นเอง ใช่ไหม อายุโลกเกิดดับหนึ่งครั้งเรียกว่าหนึ่งมหากัปพระเจ้าว่าหนึ่งมหากัปเรามาเกิดตายในโลกนี้กองกระดูกเท่าภูเขาน่ะดิ เขาจะบอก นั่น อ่ะคำว่าหนึ่งกัปนี่ก็เรียกว่าอายุโลก อายุจักรวาล แต่นานนักหนาเนี่ยมันก็จะเกิด การหมุนใหม่แตกตัวใหม่หมุนอะไรลมจะพัดอันนี้ใหม่แล้วก็ธาตุต่างๆจะมารวมตัวกันใหม่กลายเป็นก้อนโลกขึ้นมาอีก เขาจะบอก นะก้อนโลกขึ้นมาอีกแล้วนี่เขาเรียกว่าเป็นวิวัฏกัปกัปที่มีการวิวัฒนาการให้เกิดขึ้น เห็นไหม ตอนที่กัปดับนี่แหละสังวัตถายีกัป นะเห็นไหมสังวัตถายีกัป หรือว่าอันตรกัปหรือเรียกว่าสุญญกัปพระเจ้าพูดหลายอย่างสุญญกัปคือกัปที่มันถ้าเป็นสุญญกัปนี่พระเจ้าก็มาตัดในเรื่องของกัปไหนที่เกิดขึ้นแล้วไม่มีพระเจ้าอุบัติขึ้นเนี่ยเรียกว่าสุญญกัป เห็นไหม ถ้ากัปไหนมีพระเจ้าหลายองค์เรียกว่าภัทรกัปนะกัปที่งาม เข้าใจไหม เนี่ยมันมีหลายหลายชื่ออยู่นะ เพราะนั้น เราต้องน้อมมาพิจารณา นะน้อมมาพิจารณาพวกเหล่านี้เป็นเหตุปัจจัยให้เกิดความเบื่อหน่าย เขาจะบอก ดูกายเป็นธาตุดูกายนี่ดูบ่อยๆซ้อมบ่อยๆนี่ เอาจิตมาอบรมธรรม มรรคผลนิพพานมันก็จะเกิดขึ้นมาที่จิตนั่นแหละเมื่อจิตมันมีปัญญามันฉลาดแล้วจิตมันคลาย เมื่อมันคลายมันก็เกิด ความว่างความเบาความสว่างไม่ถูกกิเลสบีบคั้นเพราะกิเลสไม่ไม่บีบคั้นเพราะมันไม่หลง จะไปหลงหยัง บ่เที่ยง หลงหยัง ของต้องดับหลงหยังของต้องสูญ มันจะเตือนอบรมตัวเองอย่างเงี้ยอบไปเรื่อยๆเขาจะบอก อ่าอบรม บ่อะไรมีบุญ อ่านั่นแหละ รอดแล้วรอดตายแล้วรอดรอดนรกแล้วเขาอบรมดังสิรอดนรกแล้วเฮา บ้านน้องเหมือนแอร์จีมา ลูกบ่ลูกก็สร้างหัวเขาดอก เนี่ยเพราะเฮาพ้นก็พอดอกเขาจะบอก อ่าอยู่จังซี่มีความสุขแล้วอยู่ผู้เดียวก็สบายพระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ได้เห็นมีหมู่แล้วเพิ่นออกไปบวชไปผู้เดียวเด้แม่นบ่ เพิ่นอยู่ผู้เดียวเด้เพิ่นบ่มีหมู่เพิ่นยังประเสริฐได้อยู่อย่าไปหาหมู่นะเขาจะบอก เนี่ยพระเจ้าว่าเพื่อน ถ้ามีสหายเยอะก็ดี แต่มีสหายแล้วหาคนดีไม่ได้อยู่ผู้เดียวดีกว่ามีเพื่อนสองเป็นคนไม่ดี เพราะมีคนไม่ดีเป็นเพื่อนเนี่ยมันพาเราไปสู่ทางต่ำ เข้าใจไหม เหมือนคบกับศัตรูเท่านั้นแหละ มีหมู่ปานคบศัตรูได้ถ้าเรามีผัวบอดีขึ้นมาเตะแข้งเตะขาเตะปาก มีผัวอยู่แม่นบ่เหมือนคบกับศัตรูเพราะนั้นอยู่คนเดียวดีกว่า มีเพื่อนสองเป็นคนไม่ดี เนี่ยพระเจ้าสรรเสริญอยู่ผู้เดียวนะ พระเจ้าภิกษุก็ให้ สร้างกุฏิกุฏางเพราะฉันเสร็จแล้วปีกตัวอยู่ผู้เดียว เพิ่นว่ามีกุฏิหนึ่งสองคนสามคนเด้ กุฏิไผกุฏิมันอยู่ไปอยู่มัน เบิ่งความสงบหาความสงบทางใจ นะ เห็นสังเกตดูใจที่มันจะออกมา มันจะออกมาลวดลายตัวไหนกิเลสมันจะส่งออกมา อ่าถ้าบอกว่ามาอยู่แล้วว่ามีหมู่มาพวกเนอะมันมาแล้วตัวอยากหาหมู่อ่ะ เห็นบ่ ตัวอยากหาหมู่ อยู่ผู้เดียวบ่ได้นี่ ผู้ใดอยู่ผู้เดียวได้แล้วสงบอยู่ได้ มีธรรมเป็นเพื่อน คือมันอบรมธรรมเนี่ยเว้าเจ้าของเนี่ยแหละ สอนเจ้าของมีธรรม มันอยู่ได้นะมีความสุขถ้ามีธรรมเป็นเพื่อนได้แล้วเนี่ย แต่ส่วนมากมีกิเลสเป็นเพื่อนนะอยากมีหมู่อยากหันอยากไปเที่ยวอยากไปเล่นอยากฟังหันฟังนี่อยากกินหันกินกิเลสเป็นเพื่อน เขาจะบอก เนี่ยเอาไปเอามาไปทำชั่วได้ป่ะนี่เพราะมันสั่งเนี่ย กูอยากได้กูอยากได้เดี๋ยวเอาหลอยๆของมันเนี่ยมันพาไปทำชั่วได้นี่นี่เขาจะบอกอย่าเอากิเลสเป็นเพื่อนนะเอาธรรมะเป็นเพื่อน